โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาตามล่า เจเทนกะเหมือนเดิมเด้อ อันนี้เป็นเพิ่มโอกาสคู่เทพรอบสุดท้ายนะครับผมก็คือโค้งสุดท้ายเลยของการเพิ่มโอกาสคู่เทพ เคียวกะและเทนกะนะครับผม เพราะว่าตู้เหรียญมันเหลือ3ตู้ธรรมดามันเหลือ5 3หมดมันก็เหลือแค่2วันก็น่าจะรอบสุดท้ายพอดีนะ ตอนนี้มีตั๋วอยู่ที่138ใบ เดี๋ยวเปิดหมดเลย อารีลีนิดนึง เห็นว่าบัฟมาใหม่นะเคียวกะ skill สร้าง barrier เพิ่มหลบแล้วก็มีลดความเพิ่มความเร็ว130% อันนี้ยกเลิกผล buff ต้านทักษะแล้วก็สร้างความเสียหายถ้ามี ทะลุก็จะดีกว่านี้นะ ก็มี barrier 2นะ เจเทนกานี่ก็ ยกเลิกทักษะอมตะแล้วก็ลด ระยะโจมตี 30% แล้วก็มีสร้างความเสียหาย 600% ทุกๆ6วินะอันนี้ damage พิษ แล้วก็มีสร้างความเสียหาย 3,000% skill buff ก็มีเพิ่มการใช้ทักษะแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะ แล้วก็มี barrier ทักษะ2นะ ที่ผมอยากได้ก็คือเจเทนกะเลยตัวนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ ID หลักของผมนะครับผม ได้มาก็ไม่รู้ว่าจะเอามาแทนตัวอะไร แทนเอมิเลียดีไหมวะเนี่ย หรือว่าแทนตัวนี้ดีวะ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันถ้าได้มาก็ ถือว่าดี เดือนหน้าก็ แสงมืดตัวใหม่นะ เขาก็เฉลยมาไม่ได้เฉลยเขาใบ้มานะ ผมก็ไปดูอยู่ แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าตัวอะไร แต่อาจจะเป็น เอ็ดเวิร์ดนะ ผมว่ามันเหมือนเอ็ดเวิร์ดอยู่นะ ไอตัวหนอนอะ เหมือนอยู่ สุ่มกี่รอบดีเนี่ย เปิดหมดเลยแล้วกัน เซลลี่เด็กน้อย โอ้ย ตัวบิน เจ็บมืด เฮ้ย นักล่าภารกิจ เนี่ยมันมีตัวหนึ่งที่เหมือนเนี่ยไอ้มูนมากเลย ถ้าหาภาพได้เดี๋ยวผมจะหามา ให้นะ อัศวินขั้นสูง หมูป่าปะ ดู สุ่มตู้ฮิมาริกับชูชูดิ ไม่มีแบบหลุดเลทมา ตัวไหนก็ได้นะสักตัวหนึ่ง แต่อยากได้เจเทนกาปะ มา ขอเทนกะได้ไหมเนี่ย อ่ะ เทนกะเทนกะ ก็เดือนหน้านะแสงมืดใหม่นะเป็น อีเวนต์ฮาโลวีนนะ แต่ผมว่ามันเหมือนไอ้หนอนมืดอยู่นะ จะเป็นธาตุมืดหรือเปล่า น่าจะเป็นธาตุมืด ไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่น่าจะเป็นธาตุมืด รถเข็นเด็ก ฟองสบู่ บาวเลือดร้อนว่ะ มา บาวไม่ได้จอน สุ่มจนจะหมดแล้ว ไม่ได้สักอย่าง เอ๊บ เอ๊บ รอบสุดท้าย140 ใบ นะ คือเดือนนี้ผมน่าจะเปิดไป200 กว่าใบอ่ะ ไม่ได้สักตัว นะไอดีหลัก <sighs> นี่ครับผลงาน มีแต่ยาอุบะเนี่ย แม็กตัวเดียวเนี่ย นี่ ตัวที่เราได้นะครับผม200 ตัวในเดือนนี้ ยาโอบะ P100 แม็ก เย็ด โคตรตึง ตึงจัดตึงจัด